มาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการเงินนะฮะในคลิป อี พี แรกนะครับที่เราพูดคุยกันว่าที่มาของเงินนะฮะเงินคืออะไรทำไมต้องใช้เงินนะครับถ้าคุณยังไม่เคยดูคลิปนั้นสามารถไปดูได้นะเดี๋ยวฟังคลิปนี้ดูให้เข้าใจแล้วไปดูคลิปนั้นต่อก็จะได้นะครับสำหรับคนที่ดูแล้วมาต่อกันในคลิปนี้นะครับวันนี้ในคลิปนี้เราพูดถึงการเริ่มต้นหาเงินฉบับมือใหม่หาเงินแบบไหนเหมาะกับคุณตอนนี้เงินมาจากไหนทำไงให้ได้ใช้เงินเยอะๆหรือทำไงให้ได้เงินเยอะๆนะครับใน อี พี นี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเงินนะครับซึ่งเงินสำคัญนะครับจากที่ทุกท่านได้ทราบกันใน อี พี ก่อนนะครับเริ่มต้นหาเงินฉบับมือใหม่นะครับทำไมถึงใช้คำว่าเริ่มต้นหาเงินฉบับมือใหม่นะครับก็คืออันนี้เนี่ยคือเบสิกเลยนะครับเราจะพูดคุยกันตั้งแต่รากฐานของเงินนะครับความรู้เนี่ยก็คือผมได้มาจากประสบการณ์จากอ่านหนังสือหลายๆเล่มนะครับมากมายนะแล้วก็สรุปมากลั่นกรองให้ทุกท่านเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็ฟังเป็นมุมมองเอาไปอันไหนปรับใช้ได้คุณก็เอาไปปรับใช้นะครับเริ่มต้นหาเงินฉบับมือใหม่สิ่งที่คุณจะต้องทราบเลยนะครับก็คือฉบับมือใหม่หมายความว่าคุณเนี่ยต้องรู้ก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นหาเงินคุณต้องรู้ก่อนว่าเงินนะครับจะมาได้ยังไงเงินอยู่ๆมันไม่ได้มาด้วยแบบง่ายแบบคือมันไม่ได้มาแบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับมันมีที่มาที่ไปถ้าเราลองมองไปถึงระบบการเงินนะครับคุณลองมองภาพรวมแบบนี้นะครับลองคิดภาพทุกวันนี้แล้วกันเวลาสมมุติว่าคุณจะต้องการที่จะกินอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวสมมุตินะครับเราก็จะต้องเอาเงินสมมุติว่า สี่สิบ ห้าสิบ ก็ต้องเอาไปแลกมากะเพราไก่ไข่ดาวมาสิ่งที่คุณได้คืออะไรคือได้กะเพราไก่ไข่ดาวสิ่งที่คุณได้ประโยชน์อีกก็คือคุณไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งซื้อกะเพราซื้อไข่ดาวแล้วเอามาผัดเองสิ่งที่คุณได้ก็คือมีคนช่วยผัดให้กับคุณนะครับอันนี้เนี่ยเงินมันก็ถึงเกิดขึ้นเอามาใช้ประโยชน์ตรงส่วนนี้ทีนี้การเริ่มต้นก็คือคุณจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าคุณจะนำเสนอสินค้าหรือบริการเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับในโลกใบนี้ไม่สินค้าก็จะเป็นบริการนะครับสินค้าก็คือเช่นกะเพราไก่ไข่ดาวอย่างนี้นะครับสบู่ยาสีฟันแชมพูนะครับ อันนี้คือสินค้าบริการนะครับก็คือเช่น สระว่ายน้ำนะฮะ ที่ออกกำลังกาย บริการเรื่องประกันสุขภาพนะครับประกัน บริการเรื่องอะโรงแรมอย่างนี้นะครับเห็นไหม คือจริงๆในธุรกิจหนึ่งอาจจะมีทั้งสินค้าและบริการก็ได้นะครับแต่มันจะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีไม่สินค้าก็บริการนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องตัดสินใจก่อนนะครับว่าคุณจะเลือกสินค้าหรือบริการหรือจะเอาอะไรนะครับโดยวิธีการที่คุณจะเลือกเนี่ยนะครับ มือใหม่เลยนะครับเราต้องมาถามคำถามกับตัวเองนะครับคุณ ลองตอบ กับตัวเองดูก็ได้นะครับว่า คุณเนี่ย มีความรู้ด้านไหนเก่งอะไรนะครับ เก่งอะไรนี้นะครับมันจะไม่ได้มาจากตัวคุณเองนะครับว่าคิดว่าคุณเก่งอะไร คือลองถามคนรอบๆตัวคุณนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนญาตินะครับหรือใครก็แล้วแต่นะครับถาม ถามเขานะครับให้เขามองมาที่ตัวคุณเนี่ยแล้วถามเขาว่าให้เขาบอกว่าวิจารณ์คุณนะครับว่าคุณเก่งอะไรเขาก็จะบอกมาเอาเก่งเทคโนโลยีเก่งศิลปะเก่งอะไรเงี้ยคือคนภายนอกเวลามองเข้ามาเขาจะเห็นเราชัดเจนกว่าเรามองตัวเราเองนะครับถ้าเรามองตัวเราเองเนี่ยเราก็จะเห็นแต่ว่าเอ้ยเก่งอะไรนู่นนี่นั่นมันจะไม่ชัดไม่ค่อยคมนะครับ อันนี้เนี่ยคุณจะต้องเริ่มต้นหาตรงนี้ก่อนเก่งอะไร อยากทำอะไร คุณเก่งอะไรคุณอยากทำอะไร คุณอยากเป็น อะไร นะครับ เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องถามก่อนที่จะเริ่มต้นหาเงินเพราะว่า ถ้าคุณไม่รู้ตรงนี้นะครับเวลาคุณออกไปหาเงินเลย มันได้ครับมันก็ออกไปได้แต่บางที มันไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบมันไม่ใช่สิ่งที่ทำไประยะยาวมันได้เงินจริงแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนคุณนะครับทำไปเรื่อยๆมันก็จะต้องวนกลับมาตอบคำถามตรงนี้อยู่ดีนะครับดังนั้น เก่งอะไรอยากทำอะไรนะครับอยากเป็นอะไร นะครับ ก็ต้องวินิจฉัยตรงนี้ออกมาให้ชัดเจนนะครับว่า อะไรนะครับดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วนะครับว่าเก่งอะไรจะทำอะไรเป็นอะไรแล้วก็ต้องมาถามตัวเองต่อไป สิ่งที่คุณต้องถามต่อ ก็คือชอบหาเงินแบบไหนนะครับหลักๆแล้วนะครับจะมี Active กับ Passive ตรงนี้เนี่ย Active Passive เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวอัปเดตมาอธิบายลึกเพิ่มขึ้นนะครับแต่ง่ายๆคือ Active คือ คุณต้องเอาตัวเองไปทำงานตรงนั้นนะครับคุณไม่อยู่งานไม่เดินเงินไม่เดินนะครับ Passive ก็คือ คุณเอาตัวเองไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วสร้างมาเป็นธุรกิจแล้วจากนั้นก็ไม่ต้องไปดูแลมันก็ได้เงินนะครับเอาแบบชัดๆเลยนะครับ Active ก็เช่น สมมุติว่าคุณเป็นพนักงานอ่าพนักงานที่ เซเว่น อีเลฟเว่น อย่างเงี้ยคือ Active นะครับทำงานสมมุติว่าสี่ชั่วโมงต่อวัน นะครับเป็นกะ หยุดทำงานไม่ได้เงินนะครับ Passive ต่างกัน ทำงานเหมือนกันนะครับ อาจจะทำงาน สี่ ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ สร้างมาธุรกิจธุรกิจหนึ่ง แล้วจากนั้นนะครับ คุณก็จัดหาผู้จัดการจัดหาคนมาดูแลธุรกิจคุณ แล้วตัวคุณก็ไปขยายสาขาทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ แล้วพอถึงจุดหนึ่งคุณก็ทำคล้ายๆแบบ คุณเป็นเจ้าของสมมติว่าเป็น ซี พี นะครับ เจ้าของเซเว่นนะครับ เซเว่นเนี่ยเขาก็ มีระบบนะครับ จน ตัวเขาเองเนี่ยเจ้าของไม่ต้องทำอะไร นะครับ มี ซี อี โอ มีทุกคนดูแลในส่วนต่างๆหมด หน้าที่ก็คือ Passive ก็คือคอยดู ว่าระบบที่วางไว้เนี่ยมันคงที่หรือยังนะครับ คุณต้องตอบตรงนี้ให้ชัดนะฮะสำหรับมือใหม่เอา Active หรือ Passive หรือจะเอาทั้งสองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเริ่มต้นใหม่ๆก็จะ เอาทั้งสองนะครับ ทั้ง Active ทั้ง Passive ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ ดูนะครับ แต่เริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าคุณไม่รู้จะทำอะไรก็ไปทำ Active ก่อนนะครับ ดูว่าคุณเก่งอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไปเริ่มทำงาน เช่น อาจจะไป สมมุติว่า ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าคุณต้องการ เป็นอ่ะสมมุติว่าต้องการเป็น เชฟนะครับ คือคนทำอาหารอันดับที่แบบทำเก่งๆนะครับ หน้าที่คือคุณจะต้องอาจจะต้องไปทำในร้านอาหารก่อนคือ Active ไปทำในร้านอาหาร ก่อนนะครับทำไปทำมานะครับ เริ่มคิดค้นสูตรขึ้นมาได้ พอคิดค้นสูตรขึ้นมาได้ครับ เปิดแฟรนไชส์ ก็เป็น Passive แบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือ มือใหม่เนี่ยคุณรู้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ไปได้ไกลละนะครับ พอคุณรู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บตอบได้ครับอ่าคุณก็จัดทำลงมือทำตามตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วอะไรล่ะ การหาเงินแบบไหนล่ะจะเหมาะกับคุณตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณนะครับ คุณชอบ แบบไหนชอบทำงานเป็นประจำ Active หรือชอบ Passive ชอบสร้างระบบนะครับ อันนี้เนี่ยก็ ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณ ว่าจะเหมาะกับแบบไหนนะครับ แล้วเงินมาจากไหนล่ะทำไงให้ได้เงินเยอะๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย เงินก็มาจากการแก้ปัญหา หรือว่า ให้ความบันเทิง สังเกตนะครับ คุณเวลาคุณจะใช้เงินเนี่ย คุณจะใช้เงินแก้ปัญหา หรือไม่ก็ใช้เงินซื้อความบันเทิงนะครับ เช่น บางทีคุณอาจจะอยากจะแก้ปัญหาเรื่อง สมมุติว่าท่อที่บ้านตันนะครับ คุณก็อาจจะหาคนมาทำที่ท่อที่บ้าน สมมุติว่าอยากจะ renovate บ้านก็ต้องเรียกคนมา renovate ทาสีทาอะไรนะครับ สมมติว่าต้องการแก้ปัญหาแอร์ไม่เย็นก็ต้องเรียกคนมา สมมุติแก้ปัญหารถดับรถมีปัญหาก็ต้องเรียกคนมาแก้ปัญหานะครับ แล้วก็บันเทิง สมมุติว่าคุณเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำก็เข้าโรงหนัง นี่ก็คือบันเทิง สมมติว่าอยากจะไปทำกิจกรรมนะครับ adventure กระโดดหอ กระโดด อะไรต่างๆนะครับ ดูยอดเขา เที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้คือบันเทิงนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเงินมาจากการแก้ปัญหากับบันเทิงนะครับ ก็คุณก็ลองดูแล้วกันว่า คุณจะแก้ปัญหาให้คน หรือคุณจะให้ความบันเทิงคนนะครับ อันนี้ก็คือภาพใหญ่ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ คลิปนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยสรุปเลยคลิปนี้ก็คือให้คุณ จะได้รู้นะครับในตอนที่สองว่าเริ่มต้นหาเงินฉบับมือใหม่เนี่ยต้องรู้อะไรบ้างนะครับและหาเงินแบบไหนบอกคุณตอนนี้ก็ไปดูว่าคุณเหมาะกับ Active Passive แต่ถ้าคุณเริ่ม Active ได้ก็เริ่มไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาออกตัวเป็น Passive ในอนาคต แล้วเงินมาจากไหนเนี่ยทำไงให้ได้เงินเยอะก็บอกไปแล้วนะครับ นี่ก็คือตอนที่สองถ้าคุณยังไม่เคยดูตอนที่หนึ่งก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันอยากรู้เรื่องไหนเรื่องการเงินเพิ่มเติมนะพิมพ์มาสอบถามกันใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้นะครับหรือพูดคุยมุมมองของคุณได้นะครับก็จะสร้างสังคมดีๆแบบนี้กันต่อไป ขอบคุณท่านทุกๆคน